ครับสวัสดีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผม เราก็จะมาสร้างรหัสใหม่กันด้วยฮ่าฮ่านี่คือรหัสใหม่ที่ผมสร้างมาแล้วหนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วผมผมขอโทษด้วยนะผมอัดไม่ทันนะครับผมลืมอัดไป ไม่ใช่ลืมอัดนะผมอัดแล้วไฟล์เสียก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ ก็คือสร้างรหัสใหม่ได้ตัวเยอะแยะเลยนะผม เดี๋ยวนะ นี่นะผม แล้วก็กิลที่ผมอยู่นะผมใครอยากเข้ามาก็เข้ามาได้เลย เข้ามาเยอะๆนะผม อันนี้คือกิล ที่เอ่อกิลเขาเรียกอะไรนะ รหัสจริงผมสร้างขึ้นมานะผม แล้วก็รหัส ไก่นะผม คืออันนี้เป็นรหัสที่สามนะผม ผมค่อนข้างที่รหัสน้อยหน่อยนะ เออ คือจะมีสามรหัสนะผม รหัสนี้ก็จะเป็นรหัสที่ผมค่อนข้าง จะแบบ เริ่มต้นมาด้วยดีหน่อยนะผมคือแบบเขาแจกเยอะมาก นี่สมาชิกนะผม นี่นะผม อันนี้คือรหัส ที่จริงอันรหัสจริงผมนะ อาจจะไม่โหดมากนะผม ที่จริงยังมีตัวม่วงเยอะกว่านี้นะ แต่ผมไม่ได้ใส่ให้มานะผม นี่นะครับ อันนี้คือรหัสจริงที่ผมสร้างนะ แต่ผมไม่ได้อ่านนะครับผม ก็นี่ แล้วก็รหัสนี้เป็นรหัสรอง รหัสนี้ครับผม จะมีรหัสรองอีกอันแต่แต่ผมจำข้อมูลไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้มีอยู่แค่นี้ผมจำไม่ได้ละ นี่ครับผม รหัสรองก็ค่อนข้างที่จะตัวน้อยหน่อยนะ ไม่ไม่เยอะมากครับผม ตัวไม่ค่อยโหดหรอกครับ นี่ O L O Y A นะผม นี่ครับผมโอโลโอโลใหญ่มากนะผม ใครอยากเข้ามา เข้ามาได้เลยนะผมเวลแปดนะ มาช่วยกันตีหน่อยนะ สมาชิกมีห้าเองอ่ะ คือแบบ น้อยมาก ใครอยากเข้าก็เข้ามาได้ด่วนเลยนะผม มาวันนี้เรา คือยังไงดีอะรหัสใหม่นะผม What เอ้ยทำไมที่หนึ่งเขาไม่มีตัวล่ะ อ๋อ ผมจำได้ผมคนนี้โปรแล้วผม ผมจำได้ว่าเหมือนเขาลงมอดเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม มันเป็นตัวละครจาก stage หลักอะครับแต่แล้วแบบมันมาต่อสู้ผมยังงงอยู่เลยอะ นี่ผมมัน <laughs> สร้างรหัสใหม่แล้วผมทุกคนคงไม่รีบไม่ร้อนนะผมในการโอ้โห ไม่มี จัดไป เอ้า เอ้ย คือเรา <laughs> โอ้ย ไม่เติมอยู่ยาก โอ้ my god เวลยังน้อยอยู่ เราไป นี่กันดีกว่า โอ้ยผมไม่รู้ไม่ไม่ไหวนะผมด่านนี้คือเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะ จัดไป มันยากสำหรับมือใหม่นะผมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก โป๊ะ ลุยลุยลุย พัก แตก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 โอเค อุ้ยจะไหวปะเนี่ยผมว่าไหวอยู่นะเพราะว่าของโอสาวเพื่อนมาช่วยเลยนะเนี่ย ต้องไหวอยู่แล้ว คูณสองไปเลย แนะนำนะครับผมคือ ถ้าเป็นไปได้คุณภาพการเคลื่อนไหวนี้เอาเป็นต่ำนะผมเพราะว่าสูงไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ <laughs> ก็แต่แล้วก็แต่แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับผม อืมป้อมตีไม่เข้าเลย auto ไปครับ auto ไป ยาวๆยาวๆลุยครับผมลุย ชนะไปแล้วผม <laughs> สลับเออตอนแรกๆนะผม <laughs> สามตัวไปก่อน <laughs> คือค่อนข้างจะ ตัวโหดถ้าถามว่ามีไหมอ่ะมีอยู่นะผมแต่ว่าก็อย่างว่ารหัสใหม่นะผมไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันดีกว่าไป เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวสามดาวกับตัวเออสามดาวพอนะผมนี่ครับผม ก็ก็มีนะผมนี่นี่ก็นี่ก็ใช้ได้นะผม skill อะไรเนี่ยเนี่ยใช้ได้เยอะนะครับผม นี่ผมตัวนี้ โหดเลยนะผมตัวนี้ถ้าใครอยากจะใช้เอาไปใช้ได้นะ skill ดีมาก เห็นไหมฮะ ก็ค่อนข้างจะมีตัวหน่อยนะผม แต่ <coughs> คือก็อย่าบอกนะผมว่ารหัสใหม่นะเราใช้ไม่ได้นะผมแร่มันเยอะ โอ้ hyper แล้วจะทำทำยากหน่อยนะผม คือ ไม่ยากหรอกเดี๋ยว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 นะเราทำมัน ไอ้นี่ดีกว่า ขั้น ultra ก่อน ท่านผู้ชมครับ ซีซั่นเอ้ยวันนี้เป็น stage ไอเนี่ย ทุกคนว่าเราควรไปเล่น stage หลักกันดีไหมฮะ ไปทำภารกิจกันดีกว่า แล้วเราจะมาสุ่มสามร้อยเพชรกันนะ โอเค let's go ไปเคลียร์ stage หลักกัน ก็มันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหน่อยนะผม เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปตอนที่เสร็จภารกิจไปด่านที่ห้าสิบห้าเลยแล้วกันนะผม นะครับเอ้ย ถ้าตัดมันก็ไม่ดีอะไม่ตัดดีกว่า ก็ผมมาสุดอยู่แล้ว ตัดเติดมันต้องตัดแล้ว เรียบร้อยไม่แตกเอาเรื่อง อะไรเนี่ย จบแล้วไม่แตก เอ้ย ทำไมมันผ่านยากกว่าเดิม ปกติต้องผ่านเร็วกว่านี้สิ แปะ โอเค ผมว่าผมต้องใส่เกียร์ให้มันสักหน่อยละ เกียร์ damage เนี่ย เพราะว่าเพิ่มในการตีบ้าอันนะผม จะได้ตีแรงๆตีทีเดียวแตกมันจะได้เร็วๆนะผม ไม่งั้นมันช้านะครับ เข้าใจครับว่าช้าไหมครับ <laughs> เราไปดูเกียร์กันว่าเรามีเกียร์อะไรบ้าง โอ้โห ไม่มี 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 อย่างจนเลยกู โอ้ my god ซีซั่นนี้นะผมที่ผมอยากได้นะครับ นี่ผมเจเมอร์นะผม ตัวที่เกรียนนะผม เกรียนในตอนนี้เลยนะผม เป็นตัวที่แบบป่วนชิบหายวายวอดเลยนะ คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยนะผม คือแบบมันเอาไงอะ คือแบบป่วนมาก สุดยอด ผมอยากได้มันมาแบบคู่ครองมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้จะไหวปะ ไม่ไหวอะผม เราไม่ไหวแล้ว เราไป stage หลักเลยว่ะ ไป เราไปทำภารกิจกันต่อ เดี๋ยว ลุยกันเลยครับ อื้อหือ ตัดได้ที่ใครยังไม่รู้นะผม ผมชื่อเต้นะผมก็ <laughs> ก็บอกให้รู้เฉยๆนะผม เต้บอกเลยนะ เต้รับประกันเลยนะผม คือตัวนี้ คือแบบผมบอกเลยนะว่ามันโหดมาก ตัวมัน ตัวไอเนี้ยมันไม่ได้โหดขนาดนั้น คือในตำนานอะไรพวกเนี้ย หลีกในตำนานเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะผม คือเห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยยังใช้ได้นะผม เพราะมันเป็นตัว ค่อนข้างที่จะดีเลยนะผม skill มันค่อนข้างที่จะดีใช้ได้นะผมยังใช้ได้ผมแชมเปญก็เป็นธาตุน้ำที่ค่อนข้างที่จะ work นะผม ผมรับประกันเลยนะผม แต่ว่าผมอยากได้เกมมากตอนนี้ครับผม คือรหัสหลักก็ไม่ได้ผม อื้อหือ ผมเซ็งมากผมเลยมาสร้างรหัสรองนะฮะ มาสร้างรหัสไก่ไก่ แต่ว่าเพื่อนผมอะไม่รู้มันได้มาได้ไงเนี่ย โหเจมธาตุมืด จังอิจฉาเลย มันสุ่มครั้งเดียวห้าสิบเพชรได้อะ ครั้งนี้ผมสุ่มมาแล้วนะผมสามร้อยเพชรแต่ไม่ได้อะไรมาเลยนะ <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะ เกลือ เกลือจริงๆ เกลือของหน้าเลยนะผม หน้าผมนี่แบบชาเลย <laughs> ชาเลยนะผมชาเลยนะชาอย่างเดียวเลยนะผมชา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 เลยฮะ โหทีมนี้ ได้อยู่ครับ ค่อนข้างที่จะไม่โหดเท่าไหร่นะผม สามตัวของผมน่าจะไหวอยู่ ไหวแหละ น่าจะไหวเลยแหละ ไหวเลยแหละ ไหว ไหว ไหวอยู่แล้ว ปั๊บ ปล่อยตัวกลางไป บัฟ สวยครับผม สวย ชนะผมชนะ เดี๋ยวผมจะบอกความสามารถของตัวกลางให้ผมนะผม เดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟัง นี่ผมค้างคาวก็ใช้ได้นะผม โหดนะ โหดเลย โหดเลยครับผม โหดเลย แต่ว่าร่างแปดดาวค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นนะ คือร่างที่โหดจริงๆนะผมคือ hyper นะผม hyper นี่คือของจริงแน่นอนนะครับ ผมแนะนำนะผม สมมติถ้าใครมีเป็ดนะ เป็ด เป็ดแปดดาวนะผม ผมแนะนำให้ปั้นเป็นแปดสิบเพชรนะครับ ได้ยินผมไหมฮะ เอ้ยไม่ใช่แปดสิบเพชรสิ ให้ปั้นเป็น เป็ดอะ เป็ด เอ่อ ยังไงดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยให้ดูนะฮะ เป็ดอะ คุณควรปั้น เป็น ultra นะผม คุณไม่ควรปั้นเป็น max อะ เอ้ยไม่ใช่ คุณไม่ควรปั้นเป็น hyper อะ หรือคุณจะปั้นก็แล้วแต่นะผม มันดีเท่าๆกันเลยครับ แต่ แต่ผมว่า แต่ผมว่าแบบ hyper มัน ไม่รู้ skill มันแรงไม่พออะ ผมว่าเอา ultra เนี่ยโหดแล้ว ผมโหดแล้วนะผม เพราะฉะนั้นผมว่า ultra เนี่ยใช้ได้สุดแล้ว นี่ ตัวนี้นะผม เทพเอลิสกันนะครับผมกับโคนี่นะผม นี่ครับผม ตัวนี้ผมมันจะ buff เพิ่มการต้านทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นเวลา สิบวินะ คือค่อนข้างที่จะดีเลยนะผม แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีมากเลยนะผม หลบทักษะนี่แบบจะหลบ skill อะไรพวกนี้ไม่ได้นะ แต่หลบทักษะได้นะครับผม ถือว่าดีครับผม นี่ครับผม ต้านลำเราน้ำยวนนะครับผม ขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนี่คือพลัง hyper นะ แต่ว่าผมยังไม่ได้นะผม ผมอยากได้มากเลยเนี่ย เออ ผมต้องไปนี่ใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องสุ่มมารอแล้วครับผม <laughs> งานนี้เราต้องไอ้นี่หน่อยละ โอ้ยเวลไม่เก้าสิบดี ก็ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าผมควรไปทำอะไรต่อดีครับ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วครับผม พี วี พี ไป โดดแดกไป ไม่มีอะไรเลย ไป เราไปเก็บ stage พิเศษกันดีกว่าไป เฮ้ย โอ้ยเงินหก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  ตอนแรกนะผมมันไม่ใช่เงินนะ ตอนแรกเป็นอะไรรู้ไหมขนนกนะผมขนนก แปะ อันนี้คือผมจะแบบสร้างสดๆร้อนๆให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ อุ๊ย ค้าง อีกครั้ง ท่านผู้ชมครับ เกิดอาการค้างกระตุก ก็เออถ้าค้างแล้วก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ